ครับพบกับช่องกกามมิวสิกนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไป ก่อนอื่นต้องแสดงความเสียใจครับผมก็เป็นญาติตัวเองเนี่ยครับป้าแท้ๆของผมนี่แหละครับ เราจะไปออกเครื่องเสียงให้แกนะครับ เพื่อเป็นส่ง แกเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ไปแล้วครับ ลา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 
ครับช่วงนี้ก็เอาตู้ขึ้นนะครับ กับเซียนอาร์ตเหมือนเดิมนะครับเซียนอาร์ตนี่ก็ อยู่ข้างบ้านกันนะครับ ก็น้องก็เป็นคน มาช่วยทุกครั้งแหละครับ เพราะว่าสมัย ก่อนๆนี้น้องมันยังอยู่ประถมนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมัธยมครับ มันอยู่มหนึ่งนะครับ แต่มันก็มาช่วยทุกครั้งนะครับ เพราะว่าเรียกมันนะครับ แต่แต่ข้อแต่เราเรียกได้เฉพาะ เสาร์อาทิตย์แล้วก็ตอนเย็นนะครับ วันนั้นเป็นวัน อะไรจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าวันที่ถ่ายก็ วันนั้นยังตัดไม้อยู่นะครับ วันนั้นกำลังจะเอา ถ่านลงเตานะครับ เอาไม้ลงเตาเผานะครับ พี่ชายแกก็ขี่รถมาบอกว่าเอาเครื่องไปเปิดหน่อยก็เลยต้อง มาล้มเลิกก่อนนะครับ นี่ครับฝุ่นนี่คือไม่ใช่อะไรนะครับนี่ มันเป็นดินนะครับ ที่ครั้งก่อนงานจากครั้งก่อนแล้ว มันเละนะครับ หน้าทางมันเละแล้วก็ขึ้นเหยียบ แล้วก็มันติด โคลนมันติดในรองเท้าครับ ก็เลยทำให้ มันมีดินติดนะครับ แล้วก็ขูดออกครับ แล้วพอวันนั้นมันแห้งครับ เราก็เลยได้ปัดออกได้ครับ แต่มันก็ตู้ก็ โดนน้ำโดนอะไรตลอดครับผม ครับ แล้วก็ขึ้นกับเซียนอาร์ตอยู่ โอ้อยู่นานนะครับ เราต้องการ ขนไปให้ได้สี่คูณสี่นะครับ เราต้องการจะไปตั้งสี่คูณสี่ให้แกครับ เพราะว่าเอออย่างน้อยก็ให้มันเหมาะสมหน่อย ในใจก็อยากเอาไปสองคูณสองก็พอนะครับ เพราะว่าเป็นงานไปช่วยนะครับ ไม่ได้ คิดราคาเต็มอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า งานก็คิดว่าไม่รู้ว่าจะใช้กี่วันนะครับ แต่พอไปถึงหน้างานจริงๆ วันนั้นก็ เจอฝนตกนะครับโอ้ตกอย่างแรงเลยครับ คือตอนนี้ที่ขึ้นเห็นขึ้นนี้คือยังไม่ตกนะครับ ไม่ตกเลย พอจะขึ้นเสร็จนี่คือ ก็ยังไม่ตกไม่มีอะไรครับเห็นแดดอย่างร้อนนะครับนี่ ตอนนั้นก็ประมาณ จะห้าโมงนะครับตอนที่ขึ้นนี่คือห้าโมง ตอนนี้ก็ขึ้นตู้เบสเสร็จแล้วครับก็ ขึ้นรางสายไฟครับ ขึ้นรางสายไฟเสร็จแล้วก็ ขึ้นสเต็ปครับผม ขึ้นสเต็ปเสร็จแล้วแล้วก็ ทำการ คิดก่อนครับว่าจะขึ้นอะไรต่อดี ก็เลยขึ้นอุปกรณ์ในพวกตั้งนั่งร้านครับนั่งร้านก็กะว่าสองชั้นครับวันนั้น เอาไปไม่เยอะครับกะว่า พอดีแล้วครับสี่ไอ ขึ้นสี่คูณสี่ได้ แต่วันนั้นเราคิดผิดนะครับเรา สี่คูณสี่มันขึ้นไม่ได้ครับสองชั้น มันต้องเป็นนั่งร้านสามชั้นครับสี่คูณสี่เพราะว่าตู้เรามันตั้งแล้วมันน่าจะไม่อยู่ครับเรา ตั้งไว้บนตู้เบสเลยไม่น่าไม่จะไม่อยู่ครับ ส่วนมาก เราตั้งได้แค่สามคูณสามนะครับนั่งร้านสองชั้นได้แค่นั้นนะครับ เบสสามใบวางล่างแล้วก็สามใบแขวนนะครับถ้าเป็นนั่งร้านสองชั้นถ้าสี่ชั้นไอ้ถ้าสี่คูณสี่นี่ไม่ได้ครับติด นอกจากเราใช้สองคูณสี่ครับแต่วันนั้นก็ยังว่าแล้วครับมันเป็นงาน ขาวดำมันเป็นงานรีบครับมันคิดอะไรไม่ทันครับ ตอนนี้คือฝนไม่ตกครับแต่ไปถึงปุ๊บฝนมันตกตกหนักมากเลยครับผมตู้นี้ ผมหงายดอกขึ้นนะครับที่เห็นคือเห็นเห็นคือหงายดอกขึ้นแล้วก็ ฝนตกใส่เปียกนะครับเปียกดอกแล้วก็รีบ เอาขนตู้ลง เพื่อจะได้วาง ให้มันได้ คายน้ำออกนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปถึงการ นั่งร้านขึ้นแล้วครับก็คือจะขึ้นหลอดไฟต่อแล้วครับ แต่ยังยังไม่ขึ้นนะครับเราจะมาขึ้นเสียงกลางก่อนนะครับ สองใบนี้คือยังไงตอนที่ขึ้นนั่งร้านเนี่ยเราใช้ลอกดึงนะครับ ทีนี้เราก็เลยทำเป็น ขันแน่นไปเลยสองตัวนี้คือยังไงก็ต้องขึ้นครับผมเพราะว่าเผื่อไปตั้งสองคูณสองจะไม่ต้อง ลำบากนะครับบางทีมันมีงานเล็กน้อยครับผมเราก็ลงสองคูณสองไปครับผม ผมก็เลยทำการติดกันไว้เลย ตู้มันเป็นตู้ทำเองนะครับทั้งหมดครับทั้งเสียงเบสเสียงกลางเราทำเองมันก็เลย มันนี่เหมือนของบริษัทนะครับที่ต้องแค่คลิปล็อก แล้วก็ล็อกล็อกล็อกไปทีละตัวของของเราใช้น็อตขันนะครับมันเป็นตู้ที่ทำเองแล้วก็ยังไม่มันไม่สมบูรณ์ครับออกแบบมาไม่สมบูรณ์ แต่ที่ออกแบบเองก็คือชอบตรงที่ ไม่อยากให้โดนฝนเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นที่เขาออกแบบให้ก็คือหน้าดอกมันจะออกมาข้างหน้า เยอะมากเลยนะครับเราก็เลยทำการหลบให้ดอกอยู่ข้างใน ไว้ประมาณสิบเซนนะครับสิบเซนเพื่อจะให้ รับเสียงโหลดได้นะครับเสียงโหลดก็คือเป็นเหมือนให้ปากฮอนเยอะๆนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ ตู้เสียงกลางของเรา ที่ขึ้นไปก็คือประมาณสองตู้แล้วนะครับแล้วก็จะขึ้นไปอีกสองตู้นะครับ เราก็ขึ้น ทางด้าน บนอันนี้เลย แต่ที่เห็นช้าๆนี่คือที่ตอนนี้ช่วงนี้คือ ไอเด็กที่อันนั้นมันโดนโดนผ้า หน้าปิดของ ไอ ตู้เบสนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่เราไม่ใช้ตะแกรงปั๊มนะครับเราใช้ตะแกรง พลาสติกนะครับมันก็เลย ขาดเซียนไอก็เลย ไม่รู้จะว่ายังไงก็เลยงงๆกันอยู่ก็บอกว่าไม่เป็นไรครับผมเพราะไม่โดนดอกนะครับ วันนั้นที่หงายดอกขึ้นเพราะว่ากะว่าจะไปให้หมดนะครับ ตอนแรกว่าจะคว่ำดอกลงแล้วกลัวมันผิดพลาดแล้วกลัวมัน เพราะว่ามันหนักแล้วเป็นรถไถนะครับมันโยกกลัวมัน ไอ้ ตู้มันแตกปากมันฉีกนะครับแต่ตอน แต่ตอนสุดท้ายก็ต้องคว่ำดอกลงครับเฉพาะขากลับนะครับ เพราะว่าตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกจริงครับผมเพราะว่าเป็นงานรีบนะครับ
ผู้เป็นพระบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ได้เสด็จประสูติณพระนิพพานสวรรค์และ
ถ่ายคอนเทนต์ครับ
ครับหลังจากเข้าสู่วันที่เจ็ดครับผมช่วงเช้าครับผมทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วฝนมันไม่ตกครับผมวันนั้นช่วงเช้ามันไม่ตกครับแต่มันจะ ไปปล่อยนะครับนิดนึงตอนที่เก็บเสร็จนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเก็บของครับผมเริ่มจากการเก็บ ตู้เสียงกลางนะครับผม ใบแรกก็ปลดง่ายครับผมแต่ใบที่สองผมจะปลดเป็นคู่เหมือนที่ตอนเราขึ้นนะครับเราจะเอาขึ้นเป็นคู่นะครับ ตัวบนสุดเนี่ยก็คือจะขึ้นเป็นคู่เพราะว่าถ้าเป็นสองคูณสองก็คือจะได้ตั้งไว้นะครับ ก็เลยเอาลงแบบนี้ครับผมก็ว่าจะให้ลงลงง่ายๆผมไม่ได้ปลดโซ่ให้เสียอาร์ตปลด ก็มีเจ้าปักครับผมเจ้าปักเพื่อนบ้านสำโรงครับมาจะมาช่วยแต่ผมว่าไม่เป็นไรครับผม ก็ไม่อยากให้ช่วยอะไรเพราะมันไม่ใช่ว่าแรงน้ำใจอะไรก็คือเขาจะช่วยแหละแต่เรา กลัวยกแล้วมัน กระแทกอะไรประมาณนี้ครับบางทีของมันหนักแล้วเราไม่รู้จังหวะ เขาไม่เคยมายกช่วยกลัวของเราพังนะครับ จากนั้นเราก็พับผ้าใบครับผมพับผ้าใบกันสองคนกับเสืออาร์ตนะครับผม แล้วก็ ทำการได้ไปเอารถออกมานะครับ ไปเอารถไถอยู่ข้างในวัดครับผม มาจอดเทียบเพื่อจะเอาตู้เบียดขึ้นนะครับ จากนั้นผมก็ ทำการยกด้วยกันครับผม ปลดนั่งร้านออกนะครับยกช่วยกันสี่ใบ การขึ้นตู้ขึ้นอุปกรณ์ทุกครั้งนะครับผมเราก็จะทำให้เป็นเป็นระเบียบเรียบร้อยที่สุดนะครับเพราะว่า ขนาดรถของเรานะมันเล็กครับผม เราก็ต้องจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยว่าควรจะทำเอาองศาไหนเข้าแบบตั้งแบบนอนแบบ อะไรก็คิดเอาครับแล้วก็ กะว่าให้มันได้ได้เยอะที่สุดแล้วก็ไม่สูงแล้วก็ไม่ให้มัน ไอ้ผิดพลาดนะครับ ก็คือไม่อยากให้มันตกนะครับ เพราะว่ารถ อีแตนก็รู้ๆอยู่ครับ มันมีโช้คไม่มีอะไรนะครับ เราต้อง เอาเอาไปด้วยความรัดกุมนะครับ ก็วันนั้นครับมันก็มี เศษดินเศษอะไรก็ว่าฝนตกทุกวันเนาะผมก็เลยทำการเอาผ้ามาเช็ดตู้เสียงเบสนะครับ เพื่อไม่ให้ดินมันติด เพื่อไม่ให้ ปวกหรือว่าอะไรมาจับนะครับผมจากเศษดินเนี่ยมันจะกลายเป็นมอดนะครับ บางที มันจะมีเชื้ออยู่แล้วก็ทำการ เช็ดทำความสะอาดนะครับ เห็นไหมครับ จะมีคราบขาวๆคือข้างล่างนะครับ ก็มีคนในหมู่บ้านครับผมยกตู้เสียงกลางเป็นตู้มอนิเตอร์ครับเอามาให้ บอกว่า <laughs> กลัวเราจะหนักให้ยกช่วยไหมก็บอกผมไม่ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ไปเอาเครื่องปรุง power แล้วก็สเต็ปมา แล้วก็ใส่มาพร้อมกับสเต็ปครับ เพราะว่าสเต็ปของเรามันมีล้อนะครับ แล้วก็ลังสายไฟครับผม เอามาเตรียมขึ้นไว้ครับผมลังไม้สายไฟสายอะไรครับผม โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กครับผมเอามา เก็บหลอดฟงหลอดไฟครับผม เจ้าภาพก็มาถามว่าคิดเท่าไหร่ก็พี่ชายนั่นแหละครับ ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรครับผมแล้วแต่ ก็หกคืนเจ็ดวันนะครับ ผมก็ว่าจะเอาประมาณห้าพันครับผมแกบอกว่าเออแล้วแต่จะเหมาะสมแกว่าอย่างนี้ครับ แต่พี่ชายคนแกก็มาให้ราคาที่สี่พันสองนะครับ ผมก็ไม่ไม่เป็นไรครับผม ก็คนกันเองนะครับผม ก็เก็บบรรยากาศมาฝากเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้านะครับ เป็นอยู่ที่ในวัดนี้ครับผม วันลงอุโบสถครั้งหน้านะครับ เราจะมาเปิดที่นี่อีก เราก็จะถ่ายทำให้ดูอีกครั้งว่า เราจะมาเปิดแล้วก็บรรยากาศจะเป็นแบบไหนครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ